สัตว์เลี้ยงในเกม Pet Simulator X ณ ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งพัน ตัวครับ และสัตว์ทุกตัวก็จะถูกบันทึกข้อมูลเก็บเอาไว้ในตู้เก็บข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดครับ ยกเว้นเจ้าฮิวปิกาซัสนะครับ เนื่องจากว่าฮิวปิกาซัสถูกทางทีมผู้พัฒนาเขาได้ลบข้อมูลออกไปจากตู้ตรงนี้แล้วครับ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของผู้พัฒนาบางตัวด้วยก็ไม่ได้ถูกบันทึกข้อมูลเก็บเอาไว้ในตู้เก็บข้อมูลตรงนี้ครับแต่มันจะมีสัตว์อีกประเภทหนึ่งครับ ที่แม้แต่ตัวผู้พัฒนาเองก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว และมีตัวอะไรบ้างครับ ที่สำคัญเลยมันไม่ได้ถูกบันทึกข้อมูลเก็บเอาไว้ในตู้เก็บข้อมูลตรงนี้ครับ ผู้คนเรียกสัตว์เหล่านี้ว่ากิจครับ ใช่แล้วครับ และนี่ก็คือคอนเทนต์หลักของเราในคลิปวิดีโอนี้ครับ ข้อผิดพลาดที่ราคาแสนแพง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันนั้น ผมอยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนครับ BLOXTH ดอท คอม เว็บไซต์ให้บริการเติม Robux ที่ดีที่สุด มีบริการ Pet Simulator X ทั้ง gem สัตว์และไข่ ราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่และเข้าใจเนื้อหาของเราภายในคลิปได้มากขึ้นครับ ผมจะขอแบ่งประเภทของสัตว์เลี้ยงให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะครับ สัตว์ที่มีทั้งหมดภายในเกม Pet Simulator X จะแยกออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆเลยคือ หนึ่ง สัตว์ที่ได้จากการสุ่มครับ สัตว์ที่ได้จากการสุ่มหรือสัตว์ประเภทที่หนึ่งหมายถึงสัตว์ทุกตัวที่อยู่ภายในเกมทั้งหมดนะครับที่ได้จากการสุ่มไข่ไม่ว่าไข่นั้นจะเป็นอะไรก็ตามครับ ก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ไข่ในโลกอีเวนต์เลยนะครับ Lucky Block World จนมาถึง Kawaii World และก็รวมไปถึงไข่อีเวนต์ไข่ quest ตรงนี้ และไข่ Exclusive ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่และไททานิก นี่คือสัตว์ที่ได้จากการสุ่มหรือว่าสัตว์ประเภทที่หนึ่งทั้งหมดครับ ประเภทที่สอง Toy Pet สัตว์ประเภทที่สองนี้จะโอ้โหอุกกาบาตตกต่อหน้าเลยครับทุกคน เดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องกันก่อน สัตว์ประเภทที่สองนี้จะเป็นสัตว์ที่ทางทีมผู้พัฒนาทำ toy pet หรือว่าทำของเล่นขึ้นมาขายนะครับ แล้วเราก็ไปซื้อครับ เมื่อเราซื้อของเล่นเสร็จแล้วครับผมเราก็จะได้โค้ดจากของเล่นนั้นนำมากรอกลงในช่อง redeem ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะได้สัตว์ที่อยู่ภายในเกมครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนก็จะมีตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สัตว์ทุกตัวจะมีแท็กนะครับทุกคนแท็กตรงนี้จะเหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ ประเภทที่สาม Limited Item สัตว์ประเภทที่สามนี้ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับสำหรับ Pet Simulator X มีออกมาแค่สองชิ้นเองนะครับ ก็จะมีเจ้าบอลลูนชมพูกับ Titanic Banana นะครับ Titanic Banana เนี่ยผมเสียดายมากครับทุกคน ตอนแรกถูกปล่อยออกมาในราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ Robux เองนะครับ แต่ผมซื้อไม่ทันนะครับ เขาจำกัดจำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นครับ แล้วราคาขายปัจจุบันคุณผู้ชมดูครับเป็นไง โอ้โห ใครขายได้ทีนี่คือรวยเลยนะครับผม แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับสำหรับไอเทม limited ที่ทางคุณเพตันเขาปล่อยออกมาขายเองนะครับ ตอนนี้ยังมีแค่ สอง ชิ้นนะ แต่ภายในอนาคตเนี่ยจะมีมาเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ข้อจำกัดที่ผมบอกก็คือไม่สามารถซื้อขายกันได้ภายในเกมครับ รวมไปถึงการเทรดด้านในและด้านนอกด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้คุณจะต้องซื้ออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จะไม่เหมือนกับไอเทม limited ของทาง Roblox เขาปล่อยออกมานะ อันนั้นคือเทรดได้ครับทุกคน แต่อันนี้ของผู้พัฒนาปล่อยออกมาเองไม่สามารถเทรดได้นะครับ ประเภทที่สี่ สัตว์ที่ใช้ Robux ซื้อโดยตรง ณ ปัจจุบันนี้เราไม่ได้เห็นสัตว์ประเภทนี้กันแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเล่น Pet Simulator X มาตั้งแต่แรกๆนะครับ สมัยก่อนซีซั่นแรกเลยเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าสัตว์ประเภทนี้มีเยอะมากนะครับผม สัตว์ Exclusive หรือที่เราเรียกกันว่า โอ จี นั่นแหละครับทุกคน ผมไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นตอนที่มีฮิวแล้วนะครับ แต่ผมติดตามข้อมูลข่าวสารมาเหมือนกันนะครับสัตว์ประเภทนี้ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นเจ้า Huge Blue Balloon Cat นะครับที่ถูกทำออกมาขายนะครับเป็น Limited Time ครับไม่รู้ว่าภายในอนาคตผู้พัฒนาจะนำสัตว์ประเภทแบบนี้กลับมาขายใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะครับ ก็อยากเห็นนะครับใช้ Robux ซื้อโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องเติมสุ่มเนาะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็คือเติมสุ่มสนุกกว่าอะไรแบบนี้นะครับประเภทที่ห้า อ้าว ไหนบอกว่ามีสี่ประเภทยังครับทุกคน สัตว์ประเภทที่ห้านี้คือสัตว์ประเภทพิเศษครับ มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในเกมครับผม แต่มันถูกบันทึกไว้โดยผู้คนที่เขาเล่น Pet Simulator X ครับ แม้แต่ตัวผู้พัฒนาเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้กับสิ่งนี้ และก็มีหลายๆคนที่เขาพยายามจะหาคำตอบเหมือนกันนะครับ สัตว์ประเภทนี้เขาเรียกกันว่ากิจครับ มันคือข้อผิดพลาดที่เกิดจากเกมครับทุกคนผู้พัฒนาไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นได้ยังไงครับผม ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังก็แล้วกันนะครับ เราจะเริ่มกันจากสัตว์ประเภทที่สอง ทุกคนยังจำได้ใช่ไหม สัตว์ที่ได้จากทอยเพชรนะครับผมก็คือซื้อตุ๊กตามาแล้วนำโค้ดมากรอก redeem ครับ สัตว์พวกนี้ทุกตัวจะต้องมีแท็กหมดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกตัวจะต้องมีแท็กหมดนะครับเพราะทางทีมผู้พัฒนาเขา run โค้ดมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นครับ แท็กจะเหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของสัตว์ตัวนั้นๆนะครับผม เราจะได้แท็กอะไรอันนี้ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ สมมุติว่าเขาผลิตออกมา ห้าพัน ตัวนะครับ เขากรอกแท็กลงไปนะครับ ผู้พัฒนาใส่โค้ดไป หนึ่งหมื่น นะครับ ปล่อยออกมาล็อตแรก ห้าพัน อย่างเงี้ยฮะ คุณก็อาจจะได้ตัวที่ หนึ่งหมื่น ก็ได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณซื้อมาคนแรกกรอกแล้วได้เลขหนึ่ง ไม่ใช่นะ มันเป็นการแรนดอมนะครับผม แต่ทีนี้ข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นครับ จากเจ้า Huge Axolotl ครับ ตัวนี้เลยครับทุกคน มันมีอยู่แค่ หก ตัวในโลกครับผม หก ตัวที่ไม่มีแท็กครับ ทุกตัวจะต้องมีแท็กนะครับ แต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกับ หก ตัวครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่กับใครนะครับ มันไม่มีแท็กครับผม ไม่รู้ว่าเป็นได้ยังไงนะครับ มันเกิดจากการรันโค้ดของผู้พัฒนาที่รันโค้ดผิด หรือระบบเกมเกิดข้อผิดพลาด error ขึ้น อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ และแทนที่มันจะถูกมองข้ามหรือปล่อยผ่านไปใช่ไหมครับกลับกันเลยครับผมผู้คนกลับให้ความสนใจกับมันเยอะมากๆครับสัตว์ที่เป็นกิจเนี่ยครับทุกคนหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากเกมนะครับผมกลายเป็นตัวที่มีมูลค่าสูงมากครับสูงชนิดที่ว่าราคาสามารถซื้อไททานิกได้เลยครับบางตัวที่มันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับผมอย่างเช่นตัวที่ผมบอกไปครับผมเจ้าฮิวเอ็กซ์ลอตตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวนี้นะครับมันมีแค่หกตัวในโลกครับถามว่าผมรู้ได้ไงผมไม่รู้ครับ <laughs> แต่ผมถามคนขายครับผมคนขายเขาบอกมาอย่างนี้นะครับก็เหมือนที่ผมบอกตอนแรกอะทุกคนครับว่าผู้พัฒนาเองก็ไม่รู้นะครับผมว่าข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีกี่ตัวและมันมีตัวอะไรบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าคนที่เขาขายเนี่ยเขาก็คงไปคุยๆกันในกลุ่มใน Discord อะไรแบบนี้นะครับว่ามีกี่ตัวแล้วอะไรแบบนี้นะ และอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ครับมันเป็นตัวที่ร้อนแรงมากๆนะครับผมสัตว์ทุกตัวที่เป็นฮิวนะครับผมจะต้องมี buff best friend แบบนี้ใช่ไหมทุกคนอันนี้ไม่แปลกนะครับผมและก็จะต้องมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ยแบบนี้นะครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าสัตว์จะต้องไม่มี damage นะครับตัวที่เป็นฮิวนะครับแต่ก็จะได้ buff จากการดึงความสามารถของตัวที่เก่งที่สุดภายในทีมครับผมทีนี้มันมีบางตัวครับที่ อีโว ในตู้นี้ออกมาครับผมโดยเฉพาะเจ้าลาวานะครับทุกคน อีโว ออกมาแล้วครับมันไม่ใช่สัญลักษณ์อะไรเอ่ยแบบนี้ครับทุกคนมันเปลี่ยนครับกลายเป็น damage เหมือนกับตัวพวกนี้นะครับผมแล้วเลขมัน run เยอะมากนะครับทุกคนบางตัว damage ล้านบางตัว damage สิบครับฮิวมี damage บ้าไปแล้วครับผมคุณผู้ชมฮิวที่จะมี damage ได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้นะครับนั่นก็คือผู้พัฒนานะครับผมถ้าเป็นคนปกติเล่นอย่างเราๆหรือว่า content creator เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่นี่คือข้อผิดพลาดที่เกิดจากเกมนะครับ กับอีกหนึ่งตัวผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันนะครับสำหรับ Exclusive ตัวเก่าๆนะครับผมหรือว่า โอ จี นะครับที่มี damage เป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะลอง warp ไปดูก็แล้วกันนะเผื่อว่าเราจะเจอนะครับทุกคนนอกจากฮิวหรือว่า Exclusive แล้วข้อผิดพลาดตรงนี้ก็สามารถเกิดขึ้นกับตัวปกติได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวธรรมดาแต่ว่ามี damage เป็นศูนย์ครับอย่างเช่นตัวพวกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเจอนะครับผมหรือว่ามีอย่าเอาไปทิ้งนะครับผมเก็บไว้มันสามารถขายได้แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับทุกคนนี่ครับ otter นะครับผมหรือว่าน้องนาคสุดน่ารักปกติมันจะต้องมี damage แบบนี้นะครับทุกคน Exclusive ตัวเก่าๆทุกตัวจะมี damage หมดนะครับแต่ตัวที่มันเกิดจากข้อผิดพลาด damage ของมันตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับราคาปกติอยู่ที่ หกถึงแปด billion นะครับแต่ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดแล้ว damage ศูนย์นะครับราคามันจะคูณร้อยเลยครับทุกคนผมเห็นคนขาย สี่ร้อย ห้าร้อย บี ก็มีคนซื้อนะครับนี่แหละครับผมข้อผิดพลาดที่ราคาแสนแพงครับผมไม่ได้หมายความว่าสัตว์ทุกตัวจะต้องมี damage เป็นศูนย์ทั้งหมดจึงจะมีราคาแพงไม่ใช่นะครับผม glitch ไม่จำเป็นต้อง damage เป็นศูนย์นะครับ damage จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ glitch หมายถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมครับโดยปกติแล้วนะครับสัตว์ทุกตัวจะต้องมีรูปแบบและ pattern ของมันนะครับแต่ถ้ามันมีตัวไหนออกมามันต่างไปจากพวกนะครับแบบนี้เราเรียกว่า glitch ทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าฮิวตัวนี้ก็แล้วกันนะครับโดยปกติแล้วฮิวออกมาจะต้องมี buff เป็น best friend นะครับหรือไม่ก็จะต้องมี buff เพิ่มมาจะเป็น buff อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันออกมาแล้วไม่มี buff นะครับมีแค่ best friend อันนี้เราเรียกว่า glitch นะครับหรือว่ามันออกมามันมี damage อันนี้เราเรียกว่า glitch นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วฮิวทุกตัวนะครับผมจะไม่มี damage นะครับถ้าเป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นจากผู้พัฒนาเสกขึ้นมาแบบนี้เราไม่เรียกว่า glitch นะครับทุกคนเพราะผู้พัฒนาเขาจะเสกอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับผมเขาจะทำให้ฮิวมี damage หนึ่งล้านหรือว่าจะทำให้ฮิวมี damage ศูนย์ก็ได้ครับผมซึ่งเขาทำได้ทั้งหมดนะครับทุกคนแต่ glitch ที่เราเห็นขายในตลาดทั่วไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนปกติที่เล่นปกติเนี่ยแหละครับแล้วจู่ๆเข้ามาเล่นวันหนึ่งสัตว์ของพวกเขาก็กลายเป็น glitch ซะเองโดยที่ไม่มีคำตอบและก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมก็พยายามจะหาคำตอบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ไม่มีคำตอบจริงๆครับผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงและมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยเจอ glitch ตัวไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับหรือว่าใครมีตัวไหนครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับก่อนจะจากกันไปนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย